แน่นอนครับ ชัชชุอร โมกศรี หรือที่รู้จักกันในนาม บุ๋มบิ๋ม เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ตำแหน่งตัวตบหัวเสา ถือเป็นหนึ่งในกำลังหลักของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ด้วยความสามารถที่โดดเด่นและพัฒนาการที่ก้าวกระโดด ทำให้เธอเป็นรู้จัก และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนหลายคน ประวัติส่วนตัว ชื่อเต็ม ชัชชุอร โมกศรี ชื่อเล่น บุ๋มบิ๋ม วันเกิด หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ภูมิลำเนา จังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม ตำแหน่งตัวตบหัวเสา เส้นทางการเล่นวอลเลย์บอลและการศึกษา ชัชชุอรเริ่มเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ และสั่งสมประสบการณ์มาเรื่อยๆ จนกระทั่งอายุ สิบสี่ ปี ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนเทศบาล สาม วัดชัยนาวาส และเป็นตัวแทนโรงเรียนแข่งขันวอลเลย์บอลในรายการต่างๆ จนฝีมือไปเข้าตาผู้ฝึกสอนหลายท่าน ด้านการศึกษา เธอสำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม คณะศิลปศาสตร์ สาขาการบริหารการจัดการกีฬา ผลงานและประสบการณ์ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร ติดทีมชาติไทยครั้งแรกตั้งแต่อายุเพียง สิบหก ปี และเป็นกำลังสำคัญของทีมมาโดยตลอด เธอมีประสบการณ์ในการเล่นวอลเลย์บอลในต่างประเทศ กับ พี เอฟ ยู Blue Cat ประเทศญี่ปุ่น ฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ชานิเย เบเลียดิชี ประเทศตุรกี วิกตอรินา ฮิเมจิ ประเทศญี่ปุ่น ล่าสุดมีการประกาศต่อสัญญาเป็นปีที่สามติดต่อกัน เกียรติประวัติและรางวัลสำคัญ รางวัลส่วนบุคคล ตัวตบหัวเสายอดเยี่ยม วี ที วี International สองพันสิบห้า เยาวชนหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก ชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี สองพันสิบเจ็ด ชิงแชมป์สโมสรเอเชีย สองพันสิบเจ็ด ผู้เล่นทรงค่า เอ็ม วี พี เยาวชนหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม บล็อกยอดเยี่ยม ลีกญี่ปุ่น รางวัลระดับชาติ ซีเกมหลายสมัย เหรียญทอง วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม เหรียญเงิน วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเจ็ด เอเชียนเกม สองพันสิบแปด เหรียญทองแดง วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนคัพ สองพันสิบแปด ชัชชุอร โมกศรี เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยที่เป็นที่รักและความภูมิใจของคนไทย ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ และความสามารถที่ยอดเยี่ยม เธอจึงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ในวงการวอลเลย์บอล